กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน Play ไอ ดี นะครับเพื่อนๆก็ นี่นะครับไปเจอมานะครับเออเห็นเขาได้รหัสอย่างดีเลยนะคนละที่สำคัญนะครับเขารับซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire ด้วยนะครับเพื่อนๆเออเนี่ยเขารับตั้งแต่อ่ารหัสเลิกเล่นหรือรหัสร้อนรับหมดให้ราคาสูงครับติดต่อแอดมิน ได้ตลอดทุก ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆว่างเกินด้วย <laughs> โอเคเพื่อนๆใครที่มีรหัสเลิกเล่นหรือว่ารหัสร้อนอะไรก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคครับมามารับโค้ดดีกว่านะครับปัจจัยปัจจัยหลักของเรานั่นก็คือโค้ดนะครับเพื่อนๆโอเคก็รหัสโค้ดจะอยู่ตรงคำว่าประกาศกันนี่นะทุกคน เป็น เอ็ม วี พี เจ็ด นะครับอันนี้ไม่สามารถคัดลอกได้ไม่รู้เป็นไร ของผมก็ไม่ได้เป็นไรนะเออเนี่ยทุกคนมันไม่สามารถคัดลอกได้นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวจำเอาขอดูใหม่ก่อนเอาชัวร์ก่อน รอสักครู่รอสักครู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว ก็รหัสโค้ดเป็น เอ็ม วี พี เจ็ด นะครับเพื่อนๆก็มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันละกันนะครับก่อนไปรับนะไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะตั้งแต่วันที่สิบแล้วดูดิก็มีในส่วนของเนี่ยทุกคน อ่าหมัดของแร่นะครับอัพเวลนะครับแล้วก็หมวก F เน้นชายปักธงเพชรแล้วก็ ไอ ดี นะครับอันนี้น่าจะแบบมีเกลือนะเพื่อนๆเออประมาณนี้นะครับเนี่ยผมว่าสองตัวนี้ยังไงก็มีเกลือนะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆไปรับโค้ดกันนะครับส่วนการที่รับโค้ดไม่เป็นครับเอาโทรศัพท์ดีกว่าเนาะโทรศัพท์ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เพื่อนๆดูขีดสองขีดมุมขวาบนกดลงมานะครับเลื่อนไปที่คำว่าเติมนะครับแล้วเข้าไปที่ว่าอ่า เนี่ยคนอ่ากรอกโค้ดนี่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์เนาะเพื่อนๆโอเคแล้วก็ รหัสอะไรวะ เอ็ม วี พี เจ็ด ใช่ไหมเพื่อน <laughs> โอเคเพื่อนๆมาไม่รู้ถูกว่า <laughs> มากดลองกดดูนะ โอเคเพื่อนๆก็รหัสโค้ดถูกนะครับและโค้ดก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะเพื่อนก็ยังไงอย่าลืมไปรับกันด้วยนะเพื่อนโอเคดูซิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะเพื่อน เฮ้ยเยอะนะเพื่อนๆวันนี้ได้มาหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่เยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับเพื่อนๆโอเค ก็มีในส่วนของอะไรน่าสนใจมั่งอะมันก็มีอยู่แค่นี้ ผมขอเปิดหัวเป็น อัพเวลแล้วกันนะเพื่อน แต่อันนี้น่าจะได้ขั้นต่ำสามกระบอกเลยนะเพื่อนในส่วนของปืนอัพเวลนะเพื่อนแล้วก็สุ่มหมัดสุ่มชุดแร็คนาร็อกให้ด้วยเฮ้ยแล้วก็ ไอ ดี แท้นะเพื่อนโอเคประมาณนี้เพื่อนส่วนรายละเอียด อ่าตัวอื่นเพื่อนๆก็ไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวันนี้เอาเป็นอัพเวลให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับทุกคนโอเคขออนุญาตเลยแล้วกันนะเพื่อนจัดเลยดีกว่านะครับไม่พูดเยอะละ โอเคนะครับเพื่อนก็ได้ในส่วนของ ไอ ดี มันเป็นที่เรียบร้อย ไอ ดี ก็เชื่อม จี จี นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพื่อนโอเคเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเอา ไอ ดี ไปล็อกอินสักครู่นะเพื่อนและเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเหมือนเดิมนะว่าได้ปืนอัพทั้งหมดกี่กระบอกนะครับแล้วก็แฟชั่นแฟชั่นจะตึงขนาดไหนนะครับเพื่อนโอเคไปวาร์ปเจอที่หน้าเกมเลยครับ
A few moments later.
โอเคนะครับเพื่อนๆและตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการเข้ามาสู่หน้าตัวเกม ไอ ดี Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าจะคุ้มมากๆเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเพื่อนโอเคครับเพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับรีวิวแบบเต็มหน้าจอเนาะเพื่อง่ายต่อการรีวิวและก็เป็นการแบบดูแบบเต็มๆจอนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะจะเห็นกันชัดๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนก็มารีวิวแฟชั่นก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ได้มาเป็นในส่วนของแร็คนาร็อกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็มีของบูร็อกส์มาให้ด้วยเป็นอีซังินะครับเพื่อนๆก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีปีกนกฟ้ามาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีหมัดวันพันแมนนะครับหรือว่าหมัดที่แบบพิฮิตกันเลยนะที่เขาเรียกกันหมัดอะไรนะหมัดจริงจังใช่ไหมเพื่อนหรือหมัดวันพันแมนนั่นเองนะครับ มาเพื่อนๆมาดูปืนอัพเราเลยดีกว่านะครับมีทั้งหมดสามกระบอกครับกระบอกแรกเป็นในส่วนของกอซ่านะครับเพื่อนๆนี่ไม่ได้เห็นนานเลยนะกอซ่าเนี่ย <laughs> โอเคเพื่อนกระบอกที่สองเป็นในส่วนของสกาอัพเจ็ดมาให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับกระบอกที่สามเป็นวูดแดกเกอร์อัพเจ็ดมาให้นะครับเพื่อนๆเนยไม่ได้เห็นสนานเลยแต่ละกระบอก <laughs> โอเคเพื่อนส่วนของท่าเติมนี้ก็พอได้อยู่นะเพื่อนเออลืมเพื่อนมีชุดนี้ด้วยแสงเงาอะไรนะนักรบแสงเงาอะไรนะเพื่อนใช่ไหมเออที่เป็นท่าพันยาท่ากระโดดท่าอะไรนะเพื่อนถือว่าคุ้มอยู่นะเพื่อนไอดีเนี้ยคุ้มคุ้มคุ้มผมมองโดยรวมว่าคุ้มนะเพื่อนสำหรับไอดีนี้แฟชั่นก็ตึงปืนอัพก็ตึงนะครับที่เหลือเป็นปืนลั่นสองปืนอะไรเงี้ยเพื่อนลั่นสอง damage สองลบความเร็วเคลื่อนที่อะไรนะเพื่อนนะครับแต่ปืนอัพมีให้ทั้งหมดแค่สามกระบอกเองนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆก็จะรีวิวให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวใครที่ได้ดีไปก็ไปดูเอาเองละกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วก็รีวิวคร่าวๆพอนะครับใครที่ได้ ไอ ดี ไปก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับเพื่อนโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเออคนละไลค์เองเพื่อนๆอย่าจืดจะดำไปนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้เพื่อนก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์ห้าสิบไลค์กดมาโอเคเพื่อนไปแล้วครับ